ถ้าหากว่าเรามีสติเห็นสิ่งทุกอย่างว่าเป็นของไม่แน่นอน ปัญหาความยึดติดยึดมั่นหมายมั่นก็จะค่อยๆหมดไป ในเมื่อความทุกข์ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางไปสู่ความดับทุกข์ ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน ปัจจุบันนธรรมนั่นแหละ คือของจริง อดีตหรืออนาคตล้วนเป็นสิ่งสมมุติทั้งหมด รู้แบบผู้รู้จริงๆ คือรู้แบบไม่รู้ รู้เฉยๆ รับรู้แบบธรรมชาติ ไม่มีเจตนาอยากรู้อะไรทั้งนั้น ไม่ไปแทรกแซงอะไร แม้แต่ลมหายใจก็ไม่ไปแทรกแซง ใจเป็นกลางๆ ใจเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติ นั่นแหละ ผู้รู้ที่แท้จริงจะอยู่ตรงนั้น รู้แล้ววาง ไม่ยึดติดยึดมั่น